สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นไพ่ วัดดวง ว่าดวงใครจะดี มี เซียนอุกับเซียนหนุ่ม เราจะมาวัดดวงกันวันนี้จะมาวัดดวงกันว่าใครจะได้กินเป๊ปซี่ จะมา
เป๊ปซี่ฟรีครับ
เป๊ปซี่ฟรี <laughs> จะมาวัดดวงกัน จะแจกไพ่ คนละสามใบสามใบจะเริ่มจากเปิดคนละใบก่อนใครแต้มน้อย จะเป็นคนคนที่กินเป๊ปซี่นะ
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นแบบนั้นนะ
อ่า จะเป็นคนที่ได้กินเป๊ปซี่ใครแต้มน้อยนะ
วันนี้เซียนลูกกินเต็มครับ
อ่า
สามแก้ววันนี้
<laughs> ผมแน่นอนอยู่แล้วว่าผมนี่ไม่ได้กินเลยแล้วเพราะมากับดวง เพราะว่ามันมากับดวงอยู่แล้วผมว่าเอานะผมจะแจกแล้วนะ
ครับผม
อ่าสามใบ อ่า
เจ้ายังสั่นเลยอย่างนี้ลงกินดูแล้ว
<laughs> สั่น
<laughs> เอ้าลืมแจกไปอีกโอ้ตายแล้ว
อ้าวลืมแจกเจ้านี่ จะได้เปิดเปิดคนละใบกันนะว่าแก้วเป๊ปซี่แก้วนี้ใครจะได้เป็นคนกิน
เซียนอูเปิดก่อนครับผม
อ่า ฟิวเปิดใบแรกกันเลย
ใบแรกครับ
อ่าฟิวจะสิบแต้ม
ชิบหายแล้วกู
อ้าวสิบแต้ม
อ้าวชิบหายแล้ว
อ่าผมสิบแต้มอันนี้คือ
อ่า
อันนี้คือชนนะครับไม่มีไม่มีใครได้กิน
ชวนนะครับอ่าไม่มีกินได้กินนะครับผมต่อไปใบที่สองครับผม
ต่อไปใบที่สองนะ ฟิวไปก่อนอ่าฟิวสี่แต้ม
เซียนอู เรียบร้อยครับตาย
อ่าสิบแต้ม
อ้าว รอดแล้ววันนี้
เซียนอุ๊บไม่ได้มากระดวงนะครับวันนี้เซียนอุ๊บไม่ได้มากระดวงนะวันนี้นะ อ้าวสามแต้ม
ครับเดี๋ยว
ผมนี่ไม่ได้กินเลยนะเพราะมากับดวง
เดี๋ยวเซียนทีมไปกินนะครับแก้วนี้
กิน เป๊ปซี่ฟรีครับวันนี้ครับ
อ่ากินให้อิ่มเลยครับ
แก้วแก้วแรกครับผม ไม่เท่าไหร่แก้วแรก เดี๋ยวยังมีแก้มืออีกแผ่นหนึ่ง
ตายวันนี้ตายอือ
เออชื่นใจชื่นใจครับผมแก้วแรก
เป๊ปซี่ไอ้ไม่เย็นด้วย
อู้แก้วใหญ่นะวันนี้แก้วใหญ่เหมือนกันครับแก้วใหญ่
เอาเร็วดิทีมเออเพื่อนรออยู่เนี่ยหิวน้ำไหมเนี่ย
โอ้อืดนะ
เอากินเสร็จก็เทเทแก้วต่อไปรอครับผม
อื ม แก้วเดี๋ยวจุกเลย มาสามแต้มได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหตาย
ของแท้ครับของแท้
เอาครับวิวเปิดต่อเสียนุเปิด
มีอืดครับผมมีอืดวันนี้ครับมีอืดครับ
เดี๋ยวมาสิบแต้ม
โอ้ยทำไมขัดดวงโอ้โห
เสียนอูมาสิบแต้มโอ้ยสิบแต้ม
โอ้แก้วที่สองแล้ววันนี้
สิบแต้ม
ลุ้นหน่อย
ขอบมา สองแต้มครับผม
เออกินครับแก้วที่สอง
วันนี้มีอ้วกเป็นฟองอะครับ
วันนี้เราจะเล่นสองรอบนะฮะนี่รอบแรกนะฮะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
อืม
อือหือวันนี้กินเป๊ปซี่ฟรีครับสองแก้วครับ
ท่าทางอร่อยน่าดูนะ
คุณอยากกินไม่ได้กินนะครับวันนี้
อึดอัดแทน
ไม่แน่ครับขวดนี้น่าจะเป็นของคุณก็ได้
ตาหน้ารอบหน้าน่าจะไม่ใช่ผมรอบหน้าจะไม่ใช่ผม อืม
หนักเลย
จ่อย
ข้าวเย็นไม่ต้องกินวันนี้ อิ่มคุก
โค้กก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่า
เอาดินนะครับผมเจนุเก็บเก็บครับผม
เก็บเก็บเก็บครับเก็บ
เก็บไปข้างนอกเลยครับผม เจนุจะแจกนะครับรอบนี้สามใบครับผม
สับแล้วครับ นี่นะครับ
ตาต่อไปก็จะสามใบเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ นี่นะครับนี่ครับ
วันนี้ดวงดีไม่ได้กินหรอกวันนี้
นี่ครับ
ใครเปิดก่อนครับ
อ่าเริ่มจากคนไหนคนที่กินก่อนดีกว่าครับ
คนที่กินก่อนดีกว่าของผมของผมเป็นคนเปิดก่อนดีกว่าเพราะว่าตานี้ผมยังไม่ได้กินเลยสามใบ อืม
โอ้โห
สิบแต้ม
มาเต็มครับพี่โอ๊
มาเต็มครับผมผิวมา
เอาเร็ว
เจ็ดแต้ม
โอ้โหชิบหายแล้วกู
หกแต้มอ่าพี่หนุ่มวัน้นี้เซียนเซียนหนุ่มกินไปก่อนนะครับแก้วหนึ่งครับ
โอ ย
เดี๋ยวกินโค้กฟรีแล้วครับวันนี้
ผม กินโค้กฟรีไปก่อนแก้วหนึ่ง แต่ตอนนี้เซียนนุยังไม่แตกเลยเซียนนุยังไม่แตกเลย
ตอนตอนตอนนี้รอดอยู่ครับรอดอยู่รอดอยู่
เหงื่อตกเลยเหงื่อตกใครไหลเลยตอนนี้
กินไม่ลงเลย
แก้วไม่กินลงกัน
กระดกใจแล้วครับสงสัยกระหาย
อืม
เติมใหม่แล้วครับ เติมใหม่อีกแล้ว
สามแก้วโค้กหมดขวดแล้วสี่แก้วโค้กหมดขวด
ใบที่สองครับ
เอาใบที่สองครับ ไอ้โคกเราโคกเราโคกโคกเราโคกโคกโคกไปไหนอ่ะอีกขวดอ่ะ
พอแล้วพี่พอแล้ว
ซื้อมาลังหนึ่งอ่ะไม่ใช่ป่ะ
โอ้ยพอแล้ว
อ่า ต่อไปจะเป็นเปิดใบที่สามนะว่า
เบอร์สอง
เออใบที่สองนี่เฮ้ย
ใบที่สองว่าเซียนอุจะได้กินไหม
เออ
รอบนี้ เจ็ดแต้ม สองแต้มอ่ะ สองแต้มแล้วผมเซียนอุเซียนอุมาสองแต้มแล้ว
น้อยมากที่จะออกหนึ่งอ่ะพี่อุ๊
โอ
เออ้
อ้าว
กินเต็มครับวันนี้
กินเต็ม
โอ้กินเหมือนกินน้ำนะครับผม
กิน กำลังอร่อยในการกินนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม ไปแล้วผม แก้วแรกไปแล้วครับแก้วแรก
นะครับ มาใบใบสุดท้ายครับผมใบสุดท้าย อ๋อหมดพอดีเหลือแค่นี้
เอาอีกขวดหนึ่ง
ฮะ
อีกขวดหนึ่งแน่
อยู่คนนึงไปไหน
พอแล้วแค่นี้พอ
มาผมเปิดก่อนนะ
อ่า
นี่ใบสุดท้ายครับผมว่าใครจะได้กินนี่แก้วสุดท้าย
เกม ของวันนี้นะครับผม
ของแก้วสุดท้ายของวันนี้ว่าใครจะได้กินนะครับผม สามแต้ม
โอ้ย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 
สามแต้ม
โอ้ย
สองมาเต็ม
ขอขอ เยี่ย
แจ็คแก้วแจ็คพอตแก้วสุดท้ายเป็นเซียนหนุ่มนะผมแก้วสุดท้ายเลยแจ็คพอตเลยนะ อ่า อร่อย
อ่าสุดยอดครับ
มาครับ
คลิป คลิปนี้ครับ
อันนี้เป็นคลิปคลิปแรกของเรานะครับนะฮะเดี๋ยวคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวจบไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะครับผม